สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนกันในสัปดาห์ที่ 10 กันแล้วนะคะ ซึ่งวิชาคณิตศาสตร์เราก็จะมาเรียนเรื่องใหม่ก็คือ เรื่องรูปที่มีแกนสมมาตร ซึ่งเป็นบทการเรียนรู้เกี่ยวกับรูปเรขาคณิตค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือเรื่องรูปเรขาคณิต ก่อนอื่นเราก็ต้องมารู้จักรูปเรขาคณิต 2 มิติกันก่อนค่ะ
ดูรูปเรขาคณิตรูปแรกนะคะ อันนี้เด็กๆทายถูกไหมคะ ว่าคือรูปเรขาคณิตที่มีชื่อเรียกว่าอย่างไร คุณครูกำหนดให้ อันนี้คือด้านที่ 1 ครูใส่ไว้นะคะ อันนี้เป็นด้านที่ 2 และเป็นด้านที่ 3 ค่ะ ภาพนี้จะมี 3 ด้านค่ะ นอกจากมี 3 ด้านแล้ว คุณครูจะใส่มุมให้นะคะ ครูตั้งชื่อเป็นมุมที่ 1 มุมที่ 2 และมุมที่ 3 ค่ะภาพนี้จะมีทั้งหมด 3 ด้านและ 3 มุม เราจะเรียกรูปเรขาคณิตชนิดนี้ว่า รูปสามเหลี่ยมค่ะ ถูกต้องกันไหมคะ ไปดูรูปต่อไปกันเลยค่ะ เรามาดูรูปเรขาคณิตรูปที่ 2 เลยนะคะ ภาพนี้มีกี่ด้าน มีกี่มุมคะ กำหนดให้เป็นด้านที่ 1 ค่ะ ด้านที่ 2 ด้านที่ 3 และด้านที่ 4 เพราะฉะนั้นภาพนี้ก็จะมี 4 ด้านค่ะ มาดูมุมบ้าง เป็นมุมฉากใช่ไหมคะ ครูให้เป็นมุมที่ 1 มุมที่ 2 มุมที่ 3 และมุมที่ 4 เพราะฉะนั้นภาพนี้จะมี 4 มุมค่ะ รูปนี้มี 4 ด้าน 4 มุม เราจะเรียกว่า ถูกต้องค่ะ รูปสี่เหลี่ยมค่ะ ไปดูรูปต่อไปเลยค่ะ รูปต่อมานะคะ ภาพนี้มานับด้านกันก่อนค่ะ ด้านที่ 1 ค่ะ ด้านที่ 2 ด้านที่ 3 ด้านที่ 4 และสุดท้ายคือด้านที่ 5 เพราะฉะนั้นภาพนี้มี 5 ด้าน มานับมุมค่ะ มุมที่ 1 มุมที่ 2 มุมที่ 3 มุมที่ 4 และสุดท้ายคือมุมที่ 5 มี 5 ด้าน 5 มุม เราเรียกรูปเรขาชนิดนี้ว่าอะไรคะ เราจะเรียกว่ารูปห้าเหลี่ยมค่ะ มาดูแบบอื่นอีกนะคะ มาดูรูปเรขาคณิตแบบนี้ค่ะ สีเขียวแบบนี้เคยเห็นกันไหม แล้ววงกลมแบบนี้ เพราะฉะนั้นดูจากรูปร่างใช่ไหมคะ ไม่มีด้าน ไม่มีมุม มีแต่เส้นโค้งที่มาบรรจบกันเป็นรูป เราจะเรียกรูปสีเขียวนี้ว่า รูปวงรีค่ะ ถูกต้องไหมคะเด็กๆ แล้วถ้าเป็นสีม่วงนี่ล่ะคะ เป็นยังไง มีลักษณะเป็น คล้ายกับลูกฟุตบอลใช่ไหมคะ เราก็จะเรียกรูปวงกลมค่ะ เด็กๆถูกกันไหม เมื่อเรามีความรู้และรู้จักรูปเรขาคณิตแล้ว เราก็จะต้องไปดูเรื่องที่เราจะเรียนกันเลยค่ะ
เมื่อนักเรียนมีความรู้เรื่องรูปเรขาคณิตกันแล้วนะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับแกนสมมาตรค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่า รูปเรขาคณิตใดมีแกนสมมาตร และรูปเรขาคณิตใดไม่มีแกนสมมาตร หรือรูปภาพที่นักเรียนพบเห็นอยู่ในชีวิตประจำวัน ภาพใดที่มีแกนสมมาตรบ้าง แล้วแกนสมมาตรคืออะไรนะ ไปเรียนกับครูเก่งกันเลยค่ะ
มาดูรูปแรกนะคะ นี่ก็คือรูปผีเสื้อนะ นักเรียนดูซิ มีลักษณะคล้ายผีเสื้อเลย นักเรียนว่ารูปนี้มีแกนสมมาตรหรือไม่ ไปดูกันเลยค่ะ คุณครูจะลองพับนะคะ มาดูหรือพับตามคุณครูเลยค่ะ เห็นไหมคะ คุณครูก็พับ รูป เห็นไหมคะ เส้นที่ครูพับทบกันสนิทที่ครูชี้สีส้ม นี่ก็คือคุณครูมาจำลองให้นะคะ คือเส้นนี้คุณครูจะเขียนเป็นเส้นประสีแดง ซึ่งเส้นนี้เราจะเรียกว่าแกนสมมาตรค่ะ เพราะฉะนั้นรูปผีเสื้อนี้ก็เป็นรูปที่ มีแกนสมมาตรนั่นเองค่ะ นักเรียนลองดูภาพที่2นะคะ นักเรียนจะเข้าใจว่า รูปใดที่มีแกนสมมาตรหรือตรงไหนที่เรียกว่าแกนสมมาตรค่ะ ภาพที่2ค่ะ ภาพสตรอเบอรี่ นักเรียนลองเดาดูสิคะว่าภาพสตรอเบอรี่ภาพนี้มีแกนสมมาตรหรือไม่ คุณครูจะลองพับให้นักเรียนดูนะคะ คุณครูเริ่มพับค่ะ ดูนะคะ เห็นไหมคะด้านบน และส่วนที่คุณครูชี้คือส่วนที่ทับกันไม่สนิทมีส่วนที่เกินออกมา เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นภาพนี้นักเรียนคิดว่า มีแกนสมมาตรหรือไม่ หรือเป็นรูปที่มีแกนสมมาตรไหม นั่นก็คือ อะไรคะ รูปนี้ไม่มีแกนสมมาตรค่ะ ไปดูภาพต่อไปค่ะ ภาพนี้เป็นภาพรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ เพราะว่ามี4ด้าน4มุม ไปดูกันค่ะ วิธีการพับค่ะ คุณครูพับตามแนวตั้งนะ เห็นรอยพับไหมคะ ก็คือรอยนี้คุณครูก็ขีดเส้นประเอาไว้ ซึ่งรอยนี้เราจะเรียกว่าแกนสมมาตร เพราะฉะนั้นภาพนี้มีเส้นประก็คือเราพับกันแล้วใช่ไหมคะ จากภาพแล้วมี รอยพับทับกันได้สนิทพอดีค่ะ แบ่งภาพออกเป็นสองข้างที่เท่ากัน เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นภาพสี่เหลี่ยมภาพนี้จึง เป็นรูปที่มีแกนสมมาตรค่ะ มาดูรูปต่อไปกันเลยค่ะ อันนี้ที่เราเรียนไปแล้วนี่ก็คือรูปอะไรคะ รูปวงรีนั่นเอง มาดูสิคะว่าจะมี แกนสมมาตรหรือไม่ หรือเป็นรูปที่มีแกนสมมาตรไหม ไปดูพร้อมคุณครูเลยค่ะ ครูพับรอบที่1ค่ะ พับทบครึ่ง คุณครูก็จะ ขีดเส้นให้เห็นไหมคะ ทับกันสนิทคือเส้นนี้นะคะ พับครั้งที่2ค่ะ พับตามแนวยาว เห็นไหมคะ ภาพทับกันได้สนิทพอดีเลย นั่นก็คือเส้นนี้ค่ะ ก็จะมีทั้งหมดกี่แกนคะ เส้นนี้ เส้นนี้ เส้นแรกก็เป็นครั้งที่1เป็นแกนสมมาตร อันที่2ก็เป็นแกนสมมาตร เพราะฉะนั้นภาพนี้จะมีแกนสมมาตร2แกนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจึงสรุปได้ว่าภาพนี้เป็นรูปที่มีแกนสมมาตรค่ะ มาดูรูปต่อไปกันเลยค่ะ ภาพนี้ค่ะเป็น รูปเรขาคณิตที่เราเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ แต่ว่าจะเฉียงเฉียงนะ นักเรียนมาดูสิคะว่าจะมี แกนสมมาตรหรือไม่ หรือเป็นรูปสมมาตรหรือไม่ ไปดูวิธีการพับค่ะ พับครั้งที่1 เห็นไหมคะ พับกันมีที่เกินออกมา ทบกันไม่สนิท พับครั้งที่2 เห็นไหมคะที่ครูชี้ เป็นไงคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังก็มีส่วนที่เกิน ทับกันไม่สนิท พับครั้งที่3ค่ะ เป็นไงคะ ก็ยังเป็นไง มีส่วนที่เกินออกมาทับกันไม่สนิท ครูพับครั้งที่4ค่ะ เป็นไงคะ ก็ทับกันไม่สนิทอีกค่ะ เพราะฉะนั้นรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้จึง เป็นรูปที่ไม่มีแกนสมมาตรค่ะ นักเรียนพอจะเข้าใจ เรื่องรูปที่มีแกนสมมาตรหรือแกนสมมาตรหรือยัง ไปดูอีกสักหนึ่งรูปค่ะ อันนี้คือรูปเหมือนลูกศรใช่ไหมคะ นักเรียนลองเดาสิคะว่าภาพนี้มีแกนสมมาตรหรือไม่ ไปดูวิธีการพับกันเลยค่ะ ครูพับครั้งที่1ทบ เป็นไงคะ มีส่วนที่เกิน อันนี้ก็ไม่ใช่แกนสมมาตร ครูพับตามยาวค่ะ ครั้งที่2เป็นไงคะ เราต้องวางให้ทบกัน สนิทพอดี ดูจากภาพนะ พอจะเห็นหรือยัง เห็นไหมคะ ภาพทับกันสนิทพอดีเลย แบ่งภาพออกเป็น2ส่วน นั่นก็คือเส้นนี้ค่ะ ซึ่งเส้นนี้เราเรียกว่าแกนสมมาตรนั่นเอง เพราะฉะนั้นภาพนี้จึงเป็น รูปที่มีแกนสมมาตรค่ะ ที่เราเห็นอยู่ในชีวิตประจำวัน มาดูรูปสุดท้ายกันเลยค่ะ รูปสุดท้ายจะเป็นรูปอะไรคะ รูปวงกลมนั่นเอง มาดูสิคะ ว่ารูปนี้จะมีแกนสมมาตรหรือไม่ หรือมีแกนสมมาตร กี่แกน ไปดูวิธีการพับค่ะ พับครั้งที่1เห็นไหมคะ ทับกันสนิทพอดี นี่คือเส้นที่1ค่ะ พับครั้งที่2ทับกันสนิทพอดี คือเส้นนี้ค่ะ ครูพับครั้งที่3ค่ะ ก็เป็นเส้นนี้นะคะ พับครั้งที่4ค่ะ ก็จะเป็นเส้นนี้ นักเรียนคิดว่าเราสามารถพับได้อีกไหมคะ คุณครูก็จะพับเป็น เส้นที่5เส้นที่6เส้นที่7เส้นที่8ซึ่งเราสามารถจะพับได้อีกใช่ไหมคะ ช่องเล็กช่องน้อย เพราะฉะนั้น ภาพของรูปเรขาคณิตรูปวงกลมเป็นไงคะ ทั้งหมดนี้เราเรียกว่าแกนสมมาตร เป็นรูปเรขาคณิตที่มีแกนสมมาตรมากที่สุดค่ะ ขึ้นอยู่กับความสามารถของนักเรียนว่านักเรียนจะพับได้เล็กขนาดไหนนะคะ เพราะฉะนั้นรูปวงกลมเนี่ยแน่นอนเลยเป็นรูปที่มีแกนสมมาตรและมีแกนสมมาตรมากที่สุดเลยค่ะ เมื่อนักเรียนเข้าใจกันแล้วนะคะว่าแกนสมมาตรเป็นอย่างไรและ รูปไหนที่เราเรียกว่ารูปที่มีแกนสมมาตรนักเรียนก็ลองมาทำแบบฝึกหัดนะคะ เขาบอกว่าถ้าพับตามรอยประ นักเรียนเห็นเส้นรอยประไหมเช่นข้อ1นี่เส้นรอยประอยู่ตรงนี้ข้อ2และข้อ3ที่ครูยกตัวอย่างมานะ เขาบอกว่าถ้าพับตามเส้นรอยประในรูป รอยพับจะเป็นแกนสมมาตรหรือไม่ จะเป็นแกนสมมาตรก็ต่อเมื่อเป็นไงคะ เราพับแล้วทับกันสนิทพอดีหรือแบ่งรูปภาพ ที่มีขนาดเท่ากันทั้งสองส่วนหรือมี ลักษณะรูปภาพที่เหมือนกันนะคะถ้าภาพไหนที่พับแล้วเป็น มีแกนสมมาตรเนี่ยเราจะตอบว่าเป็นถ้าภาพไหนที่พับแล้วไม่แบ่งครึ่งเป็น2ส่วนเราจะตอบว่าไม่เป็นมาดูข้อที่1กันเลยค่ะภาพนี้ เราแบ่งตามเส้นนี้ค่ะ นักเรียนลองเดาสิคะว่า เป็นรอยพับที่เป็นแกนสมมาตรหรือไม่คำตอบก็คือ เป็นค่ะมาดูข้อที่2กันเลยค่ะพับแบบนี้เราลองพับไปแล้วใช่ไหมคะในคลิปเพราะฉะนั้นรอยพับนี้ ไม่เป็นแกนสมมาตรค่ะนักเรียนดูภาพโทรทัศน์นี้นะคะหรือทีวีนะถึงจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมเห็นไหมคะแต่เป็นยังไงนักเรียนสังเกตด้านซ้ายเป็นว่างๆส่วนด้านขวาเป็นไงคะสองข้างเหมือนกันไหม อีกด้านหนึ่งเป็นไงเสาอากาศสั้นอีกด้านหนึ่งเสาอากาศยาวเพราะฉะนั้นสองภาพแบ่งครึ่งแล้วเหมือนกันไหมคะ รอยเส้นพับตรงนี้แกนสมมาตรตรงนี้ เพราะฉะนั้นคือ ไม่เป็นแกนสมมาตรค่ะเป็นยังไงคะอันนี้แค่ตอบว่าเป็นหรือไม่เป็นเราดูจากรอยพับนะไปดูแบบที่2ค่ะ อันนี้เขาให้เป็นไงคะกากบาทในช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะใต้รูปที่ไม่มีแกนสมมาตรและขีดเครื่องหมายถูกค่ะลงในช่องสี่เหลี่ยมเหมือนกันใต้รูปที่มีแกนสมมาตรก็คือ เราทำไมคะพับแบ่งครึ่ง แล้วเป็นไง ได้ภาพสองส่วนที่ ทับกันสนิทพอดีและภาพนั้นก็เป็นยังไงคะเหมือนกันหรือเท่ากันนะคะแล้วก็นอกจากนี้นอกจากกากบาทหรือขีดถูกแล้วเราจะต้องเขียนแกนสมมาตรมา1แกนให้คุณครูก็คือเส้นประใช่ไหมคะมาดูวิธีการทำค่ะข้อที่1นักเรียนคิดว่า เป็นรูปที่มีแกนสมมาตรหรือไม่เป็นแบบนี้ คำตอบก็คือ นี่คุณครูสามารถเขียนแกนได้1แกนเป็นแบบนี้เป็นไงคะแบ่งภาพออกเป็น2ฝั่งซ้ายและขวามีภาพที่มีลักษณะเท่ากันและเหมือนกันเพราะฉะนั้นข้อที่1จึง ขีดถูกค่ะ มาดูข้อต่อมาค่ะ อันนี้ซ้ายกับขวาเป็นไงคะเรามองด้วยสายตาเป็นไง ก็ทำไมคะไม่เหมือนกันอยู่แล้วใช่ไหมคะไม่เท่ากันเมื่อเราพับแบ่งครึ่งเพราะฉะนั้นใส่ กากบาทค่ะมาดูภาพที่3ค่ะ มาลองครูลองใส่ดูซิว่ามีแกนสมมาตรไหม นี่ค่ะแบ่งภาพเป็นไงคะ ด้านซ้ายและด้านขวาเป็นไงเหมือนกันและเท่ากันทุกประการเลยเพราะฉะนั้นก็ขีดเครื่องหมาย ถูกค่ะเวลานักเรียนทำอย่าลืมนะคะ นอกจากขีดถูกหรือกากบาทแล้วนักเรียนจะต้องถ้าภาพไหนขีดถูกนักเรียนก็จะต้อง เขียนแกนสมมาตรให้ครู1แกนนะคะเดี๋ยวนักเรียนจะต้องทำแบบฝึกหัดนะก่อนทำจะต้องอ่านด้วยนะคะคำสั่ง มาดูอันต่อไปค่ะ อันนี้เขาบอกว่า ให้เติมชนิดของรูปหลายเหลี่ยมและจำนวนแกนสมมาตรพร้อมทั้งเขียนแกนสมมาตรเพราะว่าอะไรคะตามที่ครูได้ สอนในคลิปของนักเรียนไปแล้วดูไปแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนก็รู้จัก รูปเรขาคณิตชนิดต่างๆเช่นรูปสามเหลี่ยมก็จะมี3ด้านมี3มุมเราจะเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมถ้ามี4ด้านมี4มุมก็เรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะคะ ส่วนรูปบางรูปเนี่ยอาจจะมีแกนสมมาตร1แกนบางรูปอาจจะมีแกนสมมาตรหลายแกนเพราะฉะนั้นนักเรียนมาสังเกตค่ะวิธีการทำนะข้อที่1เขาบอกว่าให้เติมชนิดของรูปหลายเหลี่ยมและจำนวนแกนสมมาตรพร้อมทั้งเขียนแกนสมมาตรด้วยก็คือลากเส้นประนะคะตัวอย่างนะข้อที่1รูปที่กำหนดให้เป็นรูปใดทั้ง3รูปเลยภาพที่1ภาพที่2และภาพที่3มี3ด้านและมี3มุมเพราะฉะนั้นเราจะเรียกภาพนี้ว่า รูปสามเหลี่ยมค่ะมาใส่แกนสมมาตรกันค่ะภาพที่1สามารถใส่แกนสมมาตรได้เป็น แบบนี้เห็นไหมคะแบ่งภาพด้านซ้ายและด้านขวา ออกเป็น2ส่วนเท่าๆกันเพราะฉะนั้นภาพนี้จะมีแกนสมมาตร1แกนค่ะมาดูภาพที่2เป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนกันแต่เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าก็คือด้านทั้ง3ด้านนี่คือด้านที่1ด้านที่2และด้านที่3มีขนาด ความยาวเท่ากันหมดเลยเพราะฉะนั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่ามาดูวิธีการเขียนแกนสมมาตรค่ะ เส้นที่1ค่ะ เส้นที่2และเส้นที่3นักเรียนจะเขียนแบบนี้นะเพราะฉะนั้นภาพนี้จะมีแกนสมมาตร3แกนค่ะ จะเป็นได้เฉพาะรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าเท่านั้นนะคะเอามาดูภาพที่3ค่ะอันนี้ไม่ใช่ภาพสามเหลี่ยมด้านเท่านะเพราะฉะนั้นจะเขียนแกนสมมาตรได้ แบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นแบ่งแบบอื่นได้ไหม ไม่ได้แล้วใช่ไหมคะก็จะมี1แกนค่ะนี่คือวิธีการทำนะคะ นักเรียนพร้อมที่จะไปทำแบบฝึกหัดกันหรือยัง มาดูแบบฝึกหัดที่เราจะต้องทำกันค่ะ นี่ค่ะ ในแบบฝึกหัดบทที่ 4 4.1 รูปที่มีแกนสมมาตรซึ่งอยู่ในหน้า 96 ค่ะ อันนี้คุณครูก็ได้ยกตัวอย่างไปข้อที่ 1 กับข้อที่ 2 แล้วนะคะ ก็ดูให้ตอบคำว่าเป็นหรือไม่เป็นนะคะ ต่อมาค่ะ หน้า 97 ค่ะ อันนี้ให้กากบาทผิดในช่องที่ รูปที่ไม่มีแกนสมมาตร แล้วขีดถูกในช่องที่ มีแกนสมมาตร แล้วก็เขียนแกนสมมาตรเป็นเส้นประนะที่คุณครูทำให้ดูแล้ว แล้วก็ตัวอย่างให้ดูแล้วนะคะ 1 เส้นค่ะ ต่อมาค่ะ นั่นก็คือหน้า 98 ค่ะ อันนี้ก็คือตัวอย่างที่คุณครูยกไปแล้วนะ ข้อที่ 1 ก็ให้ตอบก่อนว่าเป็นรูปเรขาคณิตชนิดใด มีข้อ 1 ข้อ 2 และข้อ 3 ต่อมาด้านล่างก็ทำไมคะ มาขีดเส้น รอยประแกนสมมาตรนะ ว่าสามารถทับกันได้สนิทพอดี ตามที่คุณครู ได้ลองพับให้นักเรียนดูแล้ว ซึ่งเราจะเรียกว่ารูปที่มีแกนสมมาตรนะคะ คุณครูยกตัวอย่างข้อที่ 1 ไปแล้วให้นักเรียนทำข้อที่ 2 และข้อที่ 3 เวลานักเรียนขีดเส้นแกนสมมาตรนะคะคุณครูย้ำนะคะ ให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดแล้ววางให้ตรงก่อนนะคะ แล้วลากเป็นเส้นประเท่านั้นนะ แกนสมมาตรไม่ลากเป็นเส้นทึบนะคะ คุณครูทำตัวอย่างให้ดูแล้วนะ ต่อมาค่ะ วันนี้จะมี4หน้านะ ก็เป็นหน้าที่ 98 99 นะคะ ส่วนอันนี้เขาบอกว่าให้เขียนแกนสมมาตรนะคะ แล้วก็เติมจำนวนว่าแต่ละภาพเนี่ยมีแกนสมมาตรกี่แกน ก็คือนักเรียนจะต้องเป็นไง อย่างเช่นข้อที่ 1 นักเรียนจะต้องลากแกนสมมาตรก่อน คุณครูอาจจะลากในแนวตั้งแบบนี้ แบ่งรูปภาพเป็น2ข้างเท่ากันใช่ไหมคะ แบ่งข้างที่2ได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้นข้อที่ 1 นักเรียนก็ลากในแนวตั้งแบบนี้เป็นเส้นประนะคะ แล้วก็ตอบว่ามีแกนสมมาตร 1 แกน อย่างเงี้ยเข้าใจไหมคะ ทำจนครบนะคะ แล้วก็อย่าลืมถ่ายภาพส่งคุณครูนะคะ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจก็ต้องทำไมคะ กลับไปดูคลิปที่คุณครูสอนอีกครั้งหนึ่ง ทำให้ครบ4หน้านะคะ สำหรับวันนี้ครูเก่งต้องไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมทำงานส่งนะ